จะเป็นไหนไม่ใช่
เรียกว่าตัว
สวัสดีพี่น้องที่
เรียกว่าตัวก็จะว่า
กำลังติดตามรับชมช่องบ่าวแนว cmc นะครับ
ไว้ตะคงมันซื้อ
กะมันกะเขาก็เอิ้นหวายเทียม
ครับวันนี้นำพาพี่น้องมา ที่วงเวียนบ้านยางด่อ
เจ้า
ตำบลเทอดไทยอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาเบิ่ง
เป็นเส้นพลาสติก
การ
เขาก็เอิ้นหวายเทียม
สานตะกร้าจากหวายเทียม
พลาสติกเนี่ยมันก็ของเทียมนี่แหละ เถียงไหม
นี่ครับ
เดี๋ยวคนไทยทำอยู่
เพิ่นเอิ้นวิทยากรเนาะ
เดี๋ยวนี้
วิทยากรในการ
ผู้ฝึกกับคู่ฝึกกำลังเถียงกันอยู่แล้วครับ
ครับ สอน
มาบ่แม่นหมายเทียม
สอนพี่น้องบ้านยางด่อนะครับสานตะกร้าจากหวายเทียม วิทยากรมาจากไสเนาะครับนี่
บ้านไม่ลืมจ้ะ
บ้านไม้หลืมหมู่ที่
หมู่ที่ 10จ้ะ
10ผู้ใหญ่สำเนา ทองที่สารเนาะ ครับ อำเภอเดียวกันนี่แหละครับ เป็นวิทยากรในการ สอน
ของนี่ใส่หาหมายเทียม ที่รองห่วยบ่ มันว่าเมาเนาะ
เว้ารถครับบ่ต้องย่านเสียงเข้าไปข้างใน ชัดเจน
เดี๋ยวมือเดียวปากก็เบาเลยอยู่
นี่ก็เป็นสังคมก้มหน้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
เก็บเตะกับตาเด้อ
อยากแม่ผู้ใหญ่อยู่
เก็บเตะเตะไปกินไปซื้อคือเบา
ตอนนี้กำลังสานเป็นลวดลาย หันมาเบิ่งหนะครับอัน
พี่น้อยโซ่
นี่ครับนี่
ไล่หยางเขาเอิ้น นะเขาจะว่าไล่
ผมก็ได้บ่ทันถึงเครื่องครับมันบอกลายบ่ได้
ว่าแต่นี่หัวสิเป็นไรหยังอะ
ไล่หลอกมานี่นี่นี่ไอ้เพิ่นเบิ่ง อันสำเร็จแล้ว
เนียนสำเร็จรูปแล้ว
นี่ครับ
บอกน้ำพูตายทำกูจะงามเสาอีก
นับเสาผิดอยู่เลย
ตะกร้าตัวนี้โค้ง เป็นไม้ไผ่บ่น้องน้อย
หมายเป็นหมาย
เป็นหวายบ่
เทียม
หวายเทียม
หวาย
บ่โค้งนี่โค้งเป็นหวายครับ ครับโค้งเป็น
โค้งเป็นไม้ที่ดี
แม่นครับ
เส้นทัดเป็น
เส้นทักเป็นหวายเทียม
เป็นผักเป็นเทียมของเทียม
ด้านในครับ
จะคนไม่ใช่
ใช้ดี
ถึงว่ามันเล็กน้อย
มื้อนี้เป็นมื้อที่3ครับ
มันบ่ได้ซ้ำนี่แหละว่าติ
<laughs>
คาดว่าหน่วยหนึ่งสิใช้ประมาณ7 มื้อจั่งสิแล้ว
บ่ได้ค่าแรง
อยากสัมภาษณ์อยู่ครับ แต่ว่าบ่มีผู้ใดสิเว้านำผมดอก เดี๋ยวเบิ่ง ก้มหน้าก้มตา
แรกก็เฮ็ดของมันมา สัมผัส
แต่ว่าสัมผัสคนจนเดียวแก่ออกอีก โอ้ย หลวงมาจากตามันเป็นถือว่าร่มโตเนี่ยนะ
เอาครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ